สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับไพ่นะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับไพ่กันนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งนะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้ไพ่ Justice ไพ่1เหรียญ2ดาบ ไพ่เดทนะครับ ไพ่ไหนถือเหรียญ10ถ้วยนะครับ3ถ้วย โอ้ไพ่ไหนถือถ้วย ไพ่4ดาบไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้ไพ่10ไม้อิทธิพลใต้สำรับได้ The Lover นะครับโอเค ค่อนข้างดีทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวธนูลัคนาธนู รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของคุณคือไพ่1เหรียญ1เหรียญในที่นี้มันแปลว่าคุณจะได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆหรือคุณกำลังจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นมีแนวโน้มของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้รับโอกาสได้รับความหวังใหม่ได้รับสิ่งดีๆตอบโจทย์กับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณกำลังโหยหาคุณกำลังอยากจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตเนี่ยชาวธนูลัคนาธนูเนี่ยรู้ไว้เลยว่าคุณกำลังได้รับสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตแล้วในช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้แต่คุณอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่1เหรียญคือธาตุดินเนาะแปลว่าคุณจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่ได้ดีขึ้นแบบหวือหวามันจะไม่ได้ดีแบบปุ๊บปั๊บแล้วดีขึ้นเลยนะมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่1เหรียญเนี่ยบอกไว้เลยว่ามันเหมือนเหรียญประทานพรนะมันเป็นอะไรที่คุณจะได้รับความสุขความสมหวังการเติมเต็ม ในสิ่งที่ดีมันยังหมายถึงในลักษณะที่ว่าคุณกำลังจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวกำลังจะได้รับโอกาสกำลังจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตนะครับแล้วก็ความรักกำลังจะลงตัวได้มากขึ้น แต่การที่คุณจะได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการคิดในการตัดสินใจในการเรียนรู้ในการปรับรูปแบบอีกครั้งหนึ่งอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องพยายามสมดุลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองอีกสักนิดหนึ่ง อิทธิพลของไพ่นี้นะครับขึ้นมาเป็นไพ่ The Justice Justice เนี่ยแปลว่าการทำสมดุลการทำสมดุลในที่นี้แปลว่าคุณต้องสมดุลในเรื่องของภาวะจิตใจภาวะอารมณ์แล้วก็สมดุลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณต้องไม่รู้จักแบบเยอะจนเกินไปคำว่าเยอะจนเกินไปแปลว่าไม่รู้จักที่จะไปต้องไปเรียกร้องจนเกินไปไม่ต้องไปจุกจิกกับเขาเยอะเกินไปไม่ต้องไปมีความรู้สึกหึงหวงหรือหวาดระแวงในเรื่องของภาวะอะไรจนเกินไปเรามีหน้าที่ทำสมดุลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกประคับประคองความรู้สึกให้ดีอิทธิพลของไพ่ Justice นี้นะครับสังเกตดูผู้หญิงคนนี้กำลังมีปิดตาอยู่แล้วก็ชั่งตาชั่งอยู่ในแมวขาวแล้วก็แมวดำที่กำลังทะเลาะกันอยู่แต่ไพ่ ใบนี้มันกำลังสื่อให้เห็นว่ามันกำลังสมดุลอยู่นะ มันแปลว่าคุณต้องรู้จักหลับตาข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่งบ้างที่จะมองอะไรให้มันเท่าเทียม ไม่ใช่ว่าเขาทำอะไรน้อยกว่าเราแล้วก็หรือเขาให้อะไรเราน้อยกว่ามันแปลว่าเขาอะไม่ดี ไม่ใช่นะครับมันแปลว่าเราต้องพยายามทำสมดุลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกให้ได้เราอย่าแบ่งขาวอย่าแบ่งดำเพราะในไพ่บอกว่าขาวกับดำมันเท่ากันมันอยู่ที่ว่าเราสมดุลกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกความถูกผิดได้มากแค่ไหนเช่นถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณให้เขามากมายเหลือเกินกับสิ่งที่เขาให้กับคุณมา ชาวธนูอยากจะบอกว่า ถ้าคุณให้เขามากเกินไปมันแปลว่าความไม่เท่าเทียมแล้วเพราะคุณให้เขามากถูกไหม มันแปลว่าตาชั่งเนี่ยมันจะต้องมีข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยที่มีแบบหล่นลงมาอีกข้างหนึ่งจะต้องลอยขึ้นมันแปลว่าไม่สมดุลนั่นมันแปลว่าคุณให้เขามากเกินไปคุณต้องรู้จักปรับต้องรู้จักพอดีคุณต้องรู้จักที่จะหยุดที่จะให้เขาบ้างนะครับประมาณนั้นไม่ใช่ว่าคุณให้แบบหลับหูหลับตาให้อันนั้นคือให้จนเกินไปอันนี้ก็คือไม่สมดุลเหมือนกันไม่ได้แปลว่าเราต้องเรียกร้องให้เขาทำให้เราทุกอย่างแต่มันแปลว่าถ้าเขาไม่รู้จักทำอะไรให้เราเลยเราก็ต้องรู้จักสมดุลเราก็ต้องรู้จักพอได้แล้วที่จะให้เขาเพราะให้ไปมันก็เหมือนตำพริกละลายแม่น้ำเราต้องรู้จักว่าพระพุทธเจ้านะครับใครอยู่ในศาสนาพุทธจะรู้ดีว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามนุษย์ควรเดินสายกลาง ไม่ใช่ว่าสุดโต่งไปทางซ้ายหรือทางขวา มันแปลว่า justice เนี่ยมันคือสมดุล มันแปลว่าเราต้องรู้จักเดินสายกลาง มันต้องรู้จักผ่อนหนัก ต้องรู้จักผ่อนเบา มันก็คือความสมดุลนะครับ justice เนี่ยตัวแทนแห่งไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าถ้าเราให้เขามากเราก็ต้องพยายาม ไม่ใช่ให้ไปเอากับเขามากขึ้น แต่แปลว่าเราต้องรู้จักพอ รู้จักที่จะ balance สมดุล ต้องรู้จักที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่าเติมเต็มพลังงาน ถ้าเขาเติมเต็มเราไม่ได้เราก็ต้องเติมเต็มพลังงานของตัวเองนะครับ อย่าไปแบกรับภาระของสิ่งต่างๆที่ ได้กระทำเอาไว้มากจนเกินไป มีไพ่10ไม้ บางทีเนี่ย เราอะเต็มใจที่จะแบกเอง แต่เมื่อมีปัญหาเรากลับโทษฝ่ายนั้นว่า หนูให้เขามาเยอะแยะ ผมให้เขามาเยอะแยะ แต่เขาไม่เคยให้อะไรหนูเลย นั่นมันแปลว่าคุณให้เขามาตั้งแต่แรก ถึงแม้เขาจะเรียกร้องแต่คุณให้ไง คุณยอมไง มันก็แปลว่าคุณแบกเขามาตั้งแต่แรกแล้วไง แต่มันเพิ่งมาแสดงผลในลักษณะของความอึดอัดจนถึงขั้นขีดสุดแล้ว คุณถึงต้องมาทวงถามความยุติธรรม แต่จริงๆความยุติธรรมมันไม่มีนะ เพราะอะไร เพราะเราแบกรับในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเอง มันมีวิธีทำสมดุลได้คือปล่อยวาง นะครับ ปล่อยวางแล้วก็หยุดในสิ่งที่เราควรจะให้ตัดมันไปไพ่เดท เราควรจะต้องตัดแล้ว มันถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟางเส้นสุดท้ายอ่ะ มันเหมือนยมทูตกำลังจะมาตัดเส้นชีวิตเนี่ยออกละ มันแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะจบแล้ว ถามว่ามันแปลว่าเลิกได้ไหม ได้นะครับ มันแปลว่าเลิกก็ได้ แต่มันไม่ได้แปลว่าเลิกก็ได้ มันแปลว่ากำลังจะจบสิ้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง คือเราต้องรู้จักปล่อยวาง ในทางเดทมี2อย่างนะครับ มันแปลว่าเห็นไหม ประตูนี้คือประตูปิด ประตูนี้คือแสงสว่าง เรากำลังเลือกอยู่ว่าเราจะออกไปประตูไหนดี ประตูนี้มันปิดตาย แต่ประตูนี้มันกำลังมีแสงสว่างลอดมา ถ้าเราออกไปตรงนี้เราจะรอด แต่ถ้าเราออกไปประตูนี้มันจะตัน มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกประตูไหน ถ้าเราเลือกประตูนี้ มันแปลว่าเราจะตัดเราออกไปทางนี้ แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะอยู่ต่อ เราก็จะจมทุกข์อยู่อย่างนี้ เพราะประตูนี้คือปิดตาย มันเลือกได้แค่ประตูเดียว คุณต้องเลือกเอาว่าประตูนี้หรือประตูนี้ ถ้าประตูนี้คุณต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่างก่อน เขาเรียกว่าตัดกรรม ตัดกรรมในที่เนี้ย มันแปลว่าเลิกก็ได้ หรือมันแปลว่าเราหยุดทุกอย่าง แล้ว รอ reaction กับเขาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้รู้สึกสบายขึ้น ถ้าคุณหอบทุกสิ่งทุกอย่างทุกสรรพสิ่งแบบเนี้ย คุณจะรู้สึกเหนื่อยมาก รู้สึกท้อมาก เป็นกังวลมาก ดังนั้นตัดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบซะ หยุดเฉยๆ นิ่งก่อนนะครับ แล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามา ถ้า สิ่งต่างๆที่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วคุณต้องพักแล้วนี่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณทำอะไรเพื่อเขามาเยอะคุณต้องปล่อยวาง แล้วก็หยุดนิ่ง หรือเขาจะหยุดนิ่งเราก็หยุดนิ่ง เราก็ควรที่จะต้องไปแบบนิ่งไปก่อน เพราะอะไรครับไม่ต้องกังวลนะมันมีโอกาสที่เขาจะกลับมาคืนดีกับคุณอยู่แล้ว เพียงแต่บางทีแล้วการที่เขาหยุดนิ่งในที่เนี้ย มันอาจจะแบบแปลว่าเขาอาจจะต้องการอยู่คนเดียวก่อนต้องการตัดสินใจหรือต้องการเคลียร์ตัวเองอะไรใดๆเราก็ต้องปล่อยวางแล้วเราก็ต้องรอ แล้วเขาจะมีโอกาสของการกลับมานะครับหรือบางคนเนี่ยใครที่ถูกแบบปิดกั้นไปคุณก็มีโอกาสจะได้รับการติดต่อนะครับแล้วพยายามอย่าเพิ่งคาดหวังกับสิ่งที่เราทำเพราะอะไรครับเหมือนแม่มดคนนี้กำลังปิดตาแล้วกำลัง ปามีดไปให้ตรงเป้าหมายอยู่ที่เดิมอะ บอกไว้ก่อนว่าการปิดตาแล้วคุณจะปาเป้าให้ไปถึงในที่จุดเดิมเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมได้แต่ยากมาก มันแปลว่าคุณอย่าเพิ่งคาดหวัง อย่าเพิ่งพยายามที่จะทำอะไรให้มันตรงจุดตรงเป้า เราแค่พยายามโฟกัสในสิ่งที่เราทำเหมือนเขาบอกว่าให้เราโฟกัสในปัจจุบันแล้วอนาคตมันจะดีเอง ถ้าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดอนาคตมันก็ต้องดีดังนั้นแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าเป้าหมายคุณยังไม่ชัดเจนคุณอย่าเพิ่งป่าคุณอย่าเพิ่งไปคุณต้องทำสมดุลให้ได้ก่อนแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังการเติมเต็มจากไพ่3ถ้วย พยายามเปิดหูเปิดตาพยายามทำอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกดีรู้สึกประทับใจรู้สึกว่าแบบไปเฉลิมฉลองไปเที่ยวไปสังสรรค์แฮงเอาท์กับเพื่อนก็ได้นะครับแต่อย่าเกินไปเนาะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าบางทีเราเฉลิมฉลองต้องมี limit นะ เพราะว่าไม่งั้นจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราแบบพยายามเปิดใจยอมรับพยายามมีความสุขกับคนรอบตัวรอบข้างบางทีแล้วอาจจะมีอะไรที่มันเป็นความสมดุลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการเรียกร้องอะไรจนเกินไปเราจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับแล้วพยายามโฟกัสไปในระยะยาวนะครับอันนี้คือไพ่อัศวินถือเหรียญขึ้นราศีธาตุดินราศีพฤษภกันมังกรและยังมีราศีธาตุน้ำราศีกรกฎพิจิกมีนนะครับสองใบนี้คือราศีธาตุน้ำและก็ราศีธาตุดินเป็นอะไรที่สมดุลกันมากนะครับมันแปลว่าคุณน่ะจะมีโอกาสที่ได้รับพลังงานในด้านบวกได้รับการเติมเต็มได้รับการที่จะแบบมีการวางแผนมีการวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตแบบชัดเจนแบบมีโกมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วทำทุกอย่างให้มันไปสู่จุดเป้าหมายนั้นแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่แบบจะรีบเร่งนะครับเพราะว่าจุดมุ่งหมายของคุณอาจจะยังไม่ถึงเป้าเราก็ต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้กันไปเหมือนแบบเนี่ยนะครับเด็กถือเหรียญเนี่ยกำลังจะค่อยๆเหมือนกับหัดขี่ไม้กวาดอ่ะ มันก็ต้องแบบไปถึงเป้าหมายอนาคตที่เราควรอยากจะไป อิทธิพลของไพ่ไนท์ถือถ้วยมันแปลว่าคุณจะเต็มไปด้วยพลังงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณ มีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี พัฒนาเติบโตมั่นคงนะครับ มีโอกาสที่คุณกับเขายังสามารถเป็นคู่กันได้จากไพ่ Lover อิทธิพลใต้สำรับคือ Lover แปลว่าคุณยังสามารถมีความสุขความหวังการเติมเต็มพลังงานในด้านบวก หรือคุณกับเขายังเป็นคู่กันได้ คุณกับเขายังมีการเติมเต็ม ยังมีการให้ความสุขความหวังของกันและกันได้มากขึ้น มีไพ่ Ten of Cups เกิดขึ้น Ten of Cups แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ commit นะครับ 3 ใบนี้มันแปลว่ามีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักที่เคยจบเลิกลากันไปหรือความไม่ชัดเจนใดๆ การเรียกร้องหาความยุติธรรมใดๆเนี่ย มันกำลังจะลงตัว มันกำลังจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น กำลังจะได้รับผลสิ่งต่างๆเหล่านั้นจากไพ่3ใบนี้ 3 ใบนี้มันแปลว่าคุณกำลังจะมีความสุขความสมหวัง การเติมเต็มพลังงานในด้านบวก แล้วก็มีโอกาสจะมี commit ใครที่มี commit แล้วคุณมีโอกาสจะได้มั่นหมาย ใครที่มีการมั่นหมายเอาไว้แล้ว ก็มีโอกาสที่จะมีการแต่งงานมงคลสมรสกันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นแล้วคุณมีโอกาสที่จะมีการเติมเต็มพลังงานในด้านบวก ความสุขความหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆมีแนวทางการเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้านะครับ คุณน่ะต้องพยายามจับมือกันเอาไว้นะครับ เพื่อเดินไปถึงจุดฝั่งฝัน จุดที่มันเป็นสุด ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความผาสุกได้ มีความชื่นมื่น มีความแบบสุขในเรื่องของการเติมเต็มพลังงานการเป็นครอบครัว การมีความสุขความสมหวังได้จากไพ่10ถ้วยมันคือความบริบูรณ์นั่นเองนะครับ ก็อย่าหยุดในเรื่องของการปรารถนาที่จะตามหาความรักความสัมพันธ์เนาะ เพราะคุณจะได้รับสิ่งดีๆตรงนี้ไปแล้ว อะไรที่เป็นเนกาทีฟพยายามตัดทุกอย่างมันไป แล้วทำสมดุลกับตัวเอง เปิดใจยอมรับแล้วพลังหาพลังงานในด้านบวก แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันมีความสุขความสมหวังให้มากที่สุดนะครับ ถ้ารู้สึกเหนื่อยก็พักนะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ